And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาแล้วครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champions League หรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 108 ซีซั่นที่หลายคนชอบดูมากนะครับซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันตอนนี้มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับเราจะได้ทราบแล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์แรกใน eFootball นะฮะสำหรับ full สโมสรนะครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับเล่นโดยคุณทาโร่พบกับเรอัลมาดริดครับเล่นโดยคุณยีนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมยินจากครับ8E88 ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทาโร่นะครับฝากเชียร์ด้วยครับ
และนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาชิงเป็นครั้งแรกใน BCL เลยนะครับผมฝั่งของคุณยีนเนี่ยทำได้ดีสุดก็คือรอบ 16 ทีมสุดท้าย 2 ครั้งนะครับผมส่วนคุณทาโร่นะครับเคยไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายมา 2 ครั้งในปี 2021 ทั้งคู่นะครับครั้งนี้ใครจะคว้าแชมป์ต้องมี 1 คนแล้วครับอ่ะมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณยีนนะครับเรอัลมาดริดใช้ 4-2-1-3 กับสไตล์ quick counter นะฮะผู้รักษาประตูเป็นตีโบกูตัวครับคู่เซนเตอร์อันโตนิโอลูดิเกอร์กับอีเดมาริตาวครับแบ็กซ้ายเฟลองแมนดี้ครับแบ็กขวาดานี่คาวาคาวมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนนะครับดาวิดอาราบากับเอดูเดลคามาวิงกาครับมิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นเอเดงอาซาครับปีกด้านซ้ายวินิซิอุสจูเนียร์ครับด้านขวามาโกอาเซนซิโอหน้าเป้าเป็นนาเบนลุงเบนพี่เบนครับคาริมเบนเซม่านะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลของคุณทาโร่นะครับใช้ 4-2-2-2 กับสไตล์ long ball counter นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์โจยมาติปกับวาจิลฟันไดครับแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบสันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนนะครับฟาบินโยกับจอร์แดนเฮเดอร์สันครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับลุยส์ดีอาร์ตฝั่งขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมหน้า 2 คนนะครับเดียโกโชต้ากับดาวิดนูเยสนะครับเอาละฮะในที่สุดเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับผมแข่งนัดเดียวตัดสินสำหรับรอบชิงชนะเลิศนะฮะ 8 นาทีในเกม
Hello, everybody, and welcome to today's match.
90 นาทีถ้าเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษไปเลยครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งเรอัลมาดริดของคุณยีนส์นะครับเป็นผู้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีขาวครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของคุณทาโร่นะครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดสีแดงนะครับจังหวะเคลียร์ของคุณยีนโดนทำลายนะครับหลังจากเกมปรับอัปเดตล่าสุดนะครับจังหวะเคลียร์ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ โรเบร์ตสันครับเปิดเข้าไปด้านในนูเยสไม่ถึงครับอาราบาเตะเคลียร์ออกมาโชต้ามงชงมาดีอาร์สแต่งให้โรเบร์ตสันได้เปิดเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งซาร่าขึ้นไม่ถึงครับดิเกอร์เคลียร์ออกมาเป็นบอลของมาดริดคุณยีนนะครับจะได้สวนเลยครับเบนเซม่างัดมาตรงนู้นเลยไม่ถึงอาเซนซิโอครับยังมีฟานไดห้อยอยู่ครับได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่งคุณทาโร่ให้มาที่ดีอาร์ส ดีอาร์ส speed ได้เปิดอีกครั้งหนึ่งครับดีอาร์สเปิดด้วยขวาบอลฉลับออกมาครับเข้าทางฟาบินไม่ยิงครับผมชอต้า1-0โอ้โห ฟาบินโญ่ไม่ยิงนะฮะจังหวะแถว2เป็นผมนี่กดเลย <laughs> ชอบยิงไก่ จ่ายนิ่มๆไหลนิ่มๆให้กับเดียโก้โชต้าครับ เดี๋ยวภูขึ้นนำแล้วมาดริดครับดูจังหวะนี้ครับไหลนิ่มๆเลยโชต้ามีเวลาแต่งด้วยนะฮะแหมเข้าซ้ายไม่ยิงทันทีนะครับแต่งเข้าขวายิงเน้นๆครับแปเข้าทางไปกูตัวหมดสิทธิ์ ครับ
After 9 minutes is
1-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำจากเดียโก้โชต้านาทีที่ 10ครับ
number 21,
ไหลเลยได้หรือเปล่าโอ้โหรีบไปหน่อยฮะฝั่งของคุณยีน
Diogo Jota.
บอลเป็นของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับซาร่า นูเยสไปที่โชต้า สายมีขยับครับดิอาสแต่ว่าเลือกกลับไปที่นูเยสแล้วแหมมีดิเตารู้ทันครับดักทางได้อาซาจ่ายไปไหนก็ไม่รู้ฮะเหมือนเตะคืนลิเวอร์พูลฮะอาซา ซาร่าย้อนมาที่ฟาบินโญเคาะไปเฮเดสันเบิร์นอีกทีหนึ่งโอ้โหซาร่าเหมาะเจาะทีเดียวครับซาร่าม้วนเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดเซฟกูตัวยังเก็บได้อยู่ครับโชต้า โชต้าวนไปรอแบ็คครับโรเบิร์ตสันไม่จ่ายฮะไม่เปิดครับดิอาสให้เบิ้ลตรงนี้คาวาคาวดักได้ครับ คามาวิงก้ามาดริดคุณยินจะขึ้นไปบ้างครับเบนเซม่าให้ที่วีนิซิอุสจูเนียร์วีนิซิอุสหลบอาโนมาได้ครับวีนิซิอุสข้างหน้ามีฟาบินโยวีนิซิอุสโยกเข้าด้านในมีซาร่ามาช่วยดักด้วยนะฮะ มีกระตุกนิดนึงด้วยนะนูเยสไหลได้หรือเปล่าครับโชต้าไปต่อสิครับไม่รอแล้วนะไม่ต้องรอจ้าพี่มาแล้วจ้าโอ้โหไม่ได้ ตัดสินใจช้าไปหน่อยครับกูตัวออกมาไวด้วยยังไปขโมยมาได้ครับเลียพูซาร่าประคองอยู่ไหลนิ่มๆครับมีใครทักมาไม่รู้เปิดเข้าไปโขกเต็มๆได้จังหวะพอดี มีแจ้งเตือนมานิดนึงฮะ ดีที่ติดเซฟกูตัวครับ ยังไงยังได้ต่อครับเลียพูซาร่าม้วนให้ที่ดีอาร์สแต่งเข้าไปแล้วติดส้นเท้าของอาราบาต้องเอาคืนบ้างครับมาดริด วีนิซิอุสจูเนียร์จะให้ที่เบนเซม่าก็ติดฟาบินโยบอลยังไม่ค่อยถึงเบนเซม่านะ false nine เลี้ยวภูลไหลมาซาร่ามิลิเตาวิ่งหนีไปแล้วครับซาร่าหักเข้าซ้ายซาร่าจะไปต่อซาร่ายิงเลยเอาดื้อๆครับ2-0โอ้โห คุณยีนอาจจะอ่านว่าจะหักเข้ามาข้างในนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยไปดักนะครับมิลิเตาไปบังคับไปดักนูเยสอยู่จังหวะแรกนะครับแล้วไปย่ำตรงนี้เลยลูดิเกอร์เข้ามาไม่ทันด้วย โอ้โหเหมือนจะอ่านจังหวะแรกว่าจะตัดเข้ามาด้านในนะไม่ครับผมไปต่อแล้วยิงสวนไปเลยครับ 2-0 ครับโอ้โห
After 28 minutes is
ลิเวอร์พูล
number 20.
เริ่มต้นได้ดีครับ มาดริดมาบ้างครับคุณยินขอคืนหนึ่งลูกได้หรือเปล่าเบนเซม่าโอ้โหยิงติดเซฟอลิซอนยังเก็บได้อยู่ครับอาซานะวกกลับไปทำไมคามาวิงก้าไปเอาคืนมาครับอาซาไหลให้ที่วินิซิอุสจูเนียร์อเล็กซานเดอร์อาโนโอ้โหตรงนั้นแน่นเลยครับสีแดงแล้วจะสวนเลยครับลิเวอร์พูลดีอาร์สฝากไว้นูเยสดีอาร์สเบิร์นไปทางด้านขวาโอ้โหชิงสวยครับนูเยสโอ้โหชิงสวยทีเดียวโอ้โหชิงสวยทีเดียวบอลยังไม่เสียครับไปต่อครับโชตาโรเบอร์สันหักเข้าด้านในโอ้โหสวยมาก one two ไปแล้วครับโรเบอร์สันปาดเข้าไปด้านในโชต ไม่ต้าครับโดนสกัดก่อนโอ้โหเข่าอ่อนเลยดูดิเกอร์ โอ้ตามประกบแนวรุกของลิเวอร์พูลทำชิงสวยมากครับคุณทาโร่ ยังเป็นลูกเตะมุมครับอเล็กซานเดอร์โนปาดเข้าไปนู่นเลยโขกลงพื้นแล้วเข้าไปได้ครับโอ้โห3-0จากเดียโกโชต้า แม่เมื่อกี้บอกไม่ได้เมื่อกี้ยิงไม่ได้นะโดนสกัดนี่แก้ตัวจากลูกโขกเลยเดี๋ยวดูครับ โขกลงพื้น ขึ้นคนเดียวเลยหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนลูดิเกอร์จะหมดแรงนะเข่าอ่อนมาเมื่อกี้นะไม่ได้ตามประกบ โชต้านะครับอ้าวโอ้โหออกสตาร์ทนัดชิงชนะเลิศ 3-0 ครับลิเวอร์พูล3ครับมาดริด0นะครับ เวลายังมีอีกเยอะครับอาเซนซิโอปาดเข้าไปด้านในอาซาโอ้โหแรงหมดแล้วอาซาไม่หมดขึ้นแรกเลยครับอาซาเปิดเข้าไปโอ้เปิดแล้วยิงไม่รู้เข้าทางตะข่ายไป ฉลับนะครับเป็นลูกเตะมุมของมาดริดคุณยินครับ โอ้อาซาหมดแรงแล้วนะครับยังไม่จบครึ่งแรกเลยฮะ อาเซนซิโอ เปิดเข้าไปแล้ววีนิซิอุสจูเนียร์ได้โขกเหมือนกันแต่วิถีบอลไม่เข้ากรอบครับ คล้ายๆกับลูกของโชต้าที่ได้ประตูเมื่อสักครู่นี้แหละครับ บอลไม่เข้ากรอบครับ ยังไม่ได้ประตูแรกครับฝั่งมาดริดของคุณยีน โอ้โหได้รัวๆเลยฮะคุณทาโร่ ออกสตาร์ทได้ดีครับ จุดพลุไป นูเยสเก็บไม่ได้ครับมาดริดเก็บได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่ได้เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับซาร่ากวาดตรงนี้อ้าวบอลเข้าทางเบนเซม่าอ้าวต้องได้เลยล่ะวีนิซิอุสจูเนียร์วีนิซิอุสจูเนียร์โอ้โหไม่ได้ซาบิทีอาเซนซิโอ โอ้โห ต้องเอาละหนึ่งลูกไม่ได้ โอ้ทิ้งห่างกันมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วครับว่านึกว่าจะไม่ได้แล้วดอกนี้ แต่ก็เกือบได้จากวีนิซิอุสจูเนียร์นะฮะจังหวะแรกเลยนะครับติดเซฟของอลิซอนแต่บอลมาเข้าทางอาเซนซิโอครับ3-2เข้าไป ดูทีนึงนะครับ super save ของอลิซอนครับบอลเข้าทาง
After 41 minutes is
พยายามที่จะสไลด์ดักแล้วนะครับโรบินสัน
number 11,
เอาละครับคุณยีนได้คืนมา1 ลูกครับผมจากมาโกอาเซนซิโอครับนาทีที่
Marco Asensio. Marco Asensio.
42 อาซานี่คือใช้พลังดำตั้งแต่
Marco Asensio.
30 นาทีแรกนะอาซา ลุยส์ดิอาซพาบอลขึ้นมาครับวกกับดิอาซไปด้านในครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้ที่โชตาคืนที่เฮนเดอร์สันเฮนโดปาดมาโชตาโอ้โห ทำอะไรดูดีไปหมดเลยฮะนาทีนี้ครับเดียโก้โชตาแฮตทริกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกเลย โอ้แล้วเป็นประตูที่4ของลิเวอร์พูลคุณทาโร่ครับโอ้ top form จริงๆฟอร์มดุจริงๆนัดชิงคุณทาโร่ ดูครับเฮนเดอร์สันใจเย็นหนังขุนเขาเลยฮะ ไม่ยิงเองไม่ไปเองด้วยนะฮะรู้ว่าโชต้านะวิ่งต่อมาอยู่แล้วนะฮะวิ่งทำชิ่งมาอยู่แล้วนะครับ
After 44 minutes is
รอโชต้ายิงโอ้โห เหมือนตั้งใจให้แฮตทริกโชต้าแต่ไม่ใช่เลยครับ
number 21, Diogo Jota.
4-1ครับงาน ยากขึ้นเรื่อยๆครับ
Two added minutes has been indicated.
สำหรับคุณยิน ขอลูกหนึ่งได้ไหมก่อนจบครึ่งแรกอาซาอาเซนซิโอยิงยัดไปเลยขอเตะมุมหน่อย ได้เตะมุมฮะได้อีกหนึ่งจังหวะได้อีกหนึ่งโอกาสสำหรับมาดริดของคุณยีนครับ ได้ขวางลูกนี้ต้องปัดทุบไปก่อนนะฮะ อาริซอน เอาละครับเพสุดท้ายของครึ่งแรกครับเป็นลูกเตะมุมของมาดริด ขอ1ประตูได้หรือเปล่า อาเซนซิโอครับเล็งแล้วครับเรียกเพื่อนมา1คนเปิดด้วยซ้ายเข้าไปเบนเซม่าโขกตรงนี้โอ้ข้ามคานไปจบครึ่งแรกไปแบบ1ประตูต่อ4นะฮะ40 ต่อ 60% นะฮะ ครองบอลเยอะกว่านะครับคุณทาโร่ 60% แล้วมีโอกาสยิงถึง6ครั้งเข้ากรอบถึง 6 ครั้งเลยนะติดเซฟไป 2 ครั้งแล้วได้มา4ประตูโอ้โห top form ในนัดชิงฮะแต่ยังไม่จบครับเหลืออีก45นาที อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ
Substitution on the field.
บอลกลมๆมีลมข้างในเหลืออีก45 นาทีครับแมตช์ชิงชนะเลิศเนี่ยเล่นในเกม8นาทีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยาวกว่า6นาที
Number 7, Eden Hazard.
ปกตินะ ครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาสำหรับคุณยีนครับโรเบร์ตสันแต่ตอนนี้เป็นบอลบุกของคุณทาโร่ครับโชต้าไปที่ซาร่า
Coming on to replace him is number 15, Federico Valverde.
ซาร่ารอจังหวะโชต้าไปแล้วให้ที่อเล็กซานเดอร์อาโนปล่อยบอลไหลแล้ววิ่งตามโดนลุม2ครับเมนดี้ เอาละฮะมาดริดได้คืนบ้างครับเบนเซม่าเลือกไปทางด้านขวาครับงัดเลยอาเซนซิโอไปวิ่งแข่งครับโรเบอร์สันไม่ทันแล้วครับ จังหวะ false nine ของเบนเซม่าวิ่งย้อนมาเก็บบอลยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับแล้วหลายช่องนี้ลูดิเกอร์ยังดักอยู่ อันนี้ครับข่าว บาลไปเด้นี่คือฮีโร่ในรอบรองชนะเลิศนะครับ ยิงมาแฮตทริกมานะฮะเฟเดริโกบาลเบเด้นะฮะนี่ลงเป็นตัวสำรองนะครับต้องลงเป็น super sub นะฮะจะช่วยคุณยีนได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ โรเบร์ตสันอ้าวลูดิเกอร์ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเก็บบอลได้ครับอาราบาเบิร์นไปบาลเบเด้ไปที่อาเซนซิโอบาลเบเด้มาทางด้านซ้ายไหมไม่ถึงวินิซิอุสจูเนียร์ครับติดอเล็กซานเดอร์อาโนเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับนูเยสไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ครับนูเยสแต่ว่าทีมนำอยู่ถึง 4-1 นะฮะ เฮเดสัน โรเบร์ตสันดีอาร์ส สายไปแล้วแต่ดีอาร์สเลือกข้างในซาร่าหุบเข้ามาแล้วจ่ายติดเมนดี้ครับวิ่งตามประกบมานะปีกเข้าในครับเฮเดสันโชต้าริมเส้นไปครับโรเบอร์สันคามาวิงก้าวิ่งปวดเลยฮะ <laughs> ดีอาร์สให้ที่ซาร่าซาร่าหักเข้าซ้ายปานน้องแล้วโอ้โห เกือบไปเกือบประตูที่5ครับยัง ดีที่กูตัวเซฟได้ครับ ขึ้นบอลไม่ได้เลยนะ
The attendance for this match was 70,987.
ฮะฝั่งของคุณ ยีน บอลไปเด้ออกขวาครับอาเซนซิโอเบิร์นเข้ามาเบนเซม่าตวัดโดนเฮเดสันดักอีกแล้วครับโอ้ลิเวอร์พูลเล่นดีทีเดียวครับคุณทาโร่แมตช์นี้ไปลูดิเกอร์ดักได้ปะได้โอเคไปต่อครับขอคืนสักหนึ่งลูกก่อนขายาวฟาบินโยยังไปต่อได้ครับบาลเบเด้ให้ที่วินิซิอุสจูเนียร์คนไม่ผ่านอเล็กซานเดอร์อาโนครับแหมผู้เล่นของลิเวอร์พูลวันนี้ top form ครับ ยังขึ้นเกมไม่ค่อยได้นะครับคุณยินจุดพลุไปก่อนครับอาเซนซิโอถึงป้ายมาโอ้โหไม่แม่นครับคามาวิงก้าก็แรงหมดแล้วนะฮะ โอ้โหลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับอ้าวได้อาราบาไปถึงวินิซิอุสจูเนียร์ครับเบนเซม่ารอจังหวะครับเบลเบเด้ออกขวาครับอาเซนซิโอคืนที่เบนเซ เซจริงๆครับ อ้าวยังดักได้อยู่ครับคามาวิงกาอาราบาออกซ้ายครับเมนดี้แม่นี่คือ stamina หมดหลายตัวแล้วนะครับฝั่งมาดริด เราล้ำหน้าไปด้วยนะฮะ จังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยถึงเบนเซม่าเท่าไหร่นะเบนเซม่าก็ลงมาล้วงบอลเป็นตามสไตล์ false nine นะครับผมแต่ปีกก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนักนะครับฝั่งมาดริดนะไม่ว่าจะเป็นอาเซซิโอแล้วก็วินิซิสจูเนียครับอ่ะหยุดเกมแล้วครับเปลี่ยนเลยครับถอดพี่เบนลุงเบนนะเบนออกไปนะครับ ตอนนี้ส่งอีก2ตัวสำรองลงมานะครับโรดิโกโกเอสครับยืนฝั่งขวานะครับผม หน้าเป้าก็เป็นมาริโนดิอาสนะฮะ ตอนนี้มีดิอาส2 คนในสนามเลยครับลุยส์ดิอาสกับ
Substitution on the field. Number 9,
มาริโนดิอาสครับแต่อยู่คนละฝั่งนะฮะ
Karim Benzema.
จะทำอะไรได้หรือเปล่าครับในช่วงอีกประมาณสัก
Number 11, Marco Asensio.
17-18 นาทีที่เหลืออยู่ในสนามครับ
Coming on the field,
ลุยส์ดิอาสออกไปแล้วนะครับดิอาสฝั่งนู้นลงดิอาสฝั่งนี้ออกครับ
number 24,
<laughs> เอามิลิเตาจับบอลลั่นครับเสร็จเลยไหมฟิมิโน่โอ้โห
Mariano.
ลงโทษ โอ้มิลิเตาครับ โอ้จับบอลยาวไปหน่อยครับเสร็จเลยแล้วตรงนั้นมีฟิมิโน่ลงมาใหม่นะครับ ดูฮะเนี่ยจับบอลไปกระแทกบอลมาได้แล้วนะครับแต่ว่าไปวิ่งสวนกับฟิมิโน่เสร็จเลยครับ ขนมหวานเลยครับลูกนี้5-1ครับเหลือจะเชื่อ โอ้โห top form จริงๆครับคุณทาโร่ สู้กันต่อไปครับไหนๆก็มาถึงนัดชิงแล้วครับแพ้หรือชนะไม่รู้ครับสู้เต็มที่ไว้ก่อนโรดิโก้ไปต่อไปต่อดึง ออกขวาครับคาวาคาวเปิดโอ้โหนี่เขาไม่ยอมให้เปิดครับโรเบอร์สันบอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งใส่จากผู้รักษาประตูด้วยนะครับจังหวะสุดท้ายไปโดนคาวาคาวออก โอ้ตอนนี้ 5-1 แล้วทุกคน แต่ก็ต้องสู้กันต่อแล้วฮะสู้กันเต็มที่แล้วครับแพ้ชนะไม่รู้ว่าถ้ามาถอดใจตอนนี้มันก็ไม่ใช่นักสู้ <laughs> สู้กันต่อไปนี่หลายคนหมด stamina แล้วนะครับโรดิโก้เบาไปเด้ต้องขอให้หน่อยขอให้หน่อยดีอาร์สล็อกสวยมากครับโรดิโก้เบิร์นไปเบาไปเด้แตะเข้าซ้ายหวดลูกนี้ติดอเล็กซานเดอร์โนไม่ยอมให้ผ่านอีก เบาไปเด้ฮีโร่ในรอบรองชนะเลิศนะครับยิงนาทีบาปกดแฮตทริกได้นะครับ perfect hat trick ด้วยนะครับเฟเดริโกบาไปเด้ในรอบรองชนะเลิศนะ วันนี้แมตช์นี้ยังยิงไม่ได้นะครับนัดชิง บาไปเด้อีกครั้งหนึ่งครับคามาวิงก้าขอคืนหน่อยขอคืนหน่อยเวลาช่างมันตอนนี้สู้เต็มที่ไว้ก่อนคามาวิงก้าออกขวาคามาคาวให้ไปที่โรดิโก้เบิร์นเข้ามาดีอาร์สจับแต่งรถขาแล้วยิงลูกนี้ก็ติดเซฟอีก ขอสักลูกหนึ่งก็ไม่ได้ครับสู้ต่อไปครับไม่ใช่โอกาสไม่มีแต่มันเจาะไม่เข้า ดูฮะล็อกไปล็อกมาติดขาของอเล็กซานเดอร์โนอีกครับนูเยสไปต่อครับนูเยสขอสกอร์ได้ไหมครับนูเยสยังยิงไม่ได้เลยนูเยสไปต่อดึงออกมา2คนครับผลักเข้าไปด้านในจอแดนเฮนเดอร์สันขอยิงเองเปล่าไม่ยิงครับดึงมา
There will be 1 minute added time.
แล้วไขว้ ไปต่อปั่นโอ้ โอ้ เหลือจะเชื่อโอ้โหสุดยอดครับ top form จริงคุณทาโร่ดูจังหวะล็อกไปล็อกมาของเฮนเดอร์สันครับเฮนโด กัปตันทีมขอโชว์สักหนึ่งลูกครับก่อนจบ ไขว้ไปไขว้มาแตะ โยกไปโยกมา6-1ครับจบเลยเหลือจะเชื่อครับผมรอบชิงชนะเลิศ ลิเวอร์พูลของคุณทาโร่นะครับระเบิดฟอร์มสุดจัดโอ้โห 6-1 ครับมีโอกาสยิง9ครั้งนะ9ครั้งนะครับเข้ากรอบทั้ง9ครั้งแต่คุณยิงก็มีโอกาสยิงถึง8ครั้งนะครับแต่ได้มาแค่1ประตูนะครับผมสุดท้ายนะครับ BCL ซีซั่น108นะครับซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะฮะถล่มเรอัลมาดริดของคุณยีนไปได้นะครับ6-1คุณทาโร่คว้าแชมป์ครั้งแรกได้สำเร็จนะครับส่วนคุณยินนะฮะก็ได้รองแชมป์ครั้งแรกเช่นกันนะครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะมาถึงรอบรองนะครับนัดชิงมันแข่งนัดเดียวนะครับผมฟอร์มใครมาก็ฟอร์มคนนั้นแหละครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ